โค้ชเตี้ยระดับตำนาน
ครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานครับวันนี้นะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอล เมเจอร์ลีก ของประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นโซนภาคตะวันออกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมอินเตอร์ไมอามี่ทีมอันดับที่ 8 พบกับทีมนิวยอร์กเรดบูลทีมอันดับที่ 11 นะครับโอ้โหซึ่งถือว่าเป็นคู่เอกของค่ำคืนของฟุตบอลเมเจอร์ลีกของสหรัฐอเมริกาเลยนะครับก่อนที่จะรับชมคลิปชมไม่ตายชมทีเดียวครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ด้วยนะครับผมซึ่งถือว่าครับคู่นี้เป็นคู่ที่น่าดูพอสมควรครับทีมอินเตอร์ไมอามี่เป็นทีมของเจ้าของทีมคือ เดวิดแบ็คแฮมส่วนนิวยอร์กเรดบูลถือว่าเป็นทีมแกร่งเหมือนกันนะครับโอ้โหซึ่งถือว่าเป็นทีมที่มีเงินถุงเงินถังเหมือนกัน เช่นกันนะครับทีมตอนนี้ครับทีมอินเตอร์ไมอามี่อยู่ทีม ที่อันดับที่8นะครับแข่งมาแล้ว 23 นัดมีอยู่ 32 แต้มครับส่วนนิวยอร์กเรดบูลนะครับแข่ง 22 นัดมี 23 แต้มนะครับโอ้โหซึ่งถือว่าแต้มห่างกันพอสมควรครับ แล้วเราลองมาดูครับผลการพบกันของทั้ง 2 ทีมนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ ทีมอินเตอร์ไมอามี่ครับเปิดบ้านแพ้นิวยอร์กเรดบูล1-4 และกลับไปเล่นที่บ้านนิวยอร์กเรดบูลนะครับนิวยอร์กเรดบูลก็แพ้อินเตอร์ไมอามี่1-2 นะครับ เรามาเช็คฟอร์มถือว่าฟอร์มนัดล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับทีมอินเตอร์ไมอามี่ถือว่าทำผลงานได้ดีพอสมควร เก็บชัยชนะ จาก 5 เกมถึง 4 เกมครับแมตช์ล่าสุดเอาชนะทีมแกร่งอย่างโตรอนโต1-0 ในการไปเยือนนะครับ ส่วนทีมนิวยอร์กเรดบูลครับ ก็ทำการเปิดไปเยือนครับแพ้โคลัมบัสคูณ1-2 ถือว่า 5 เกมของนิวยอร์กเรดบูลชนะ 1 แพ้ 3 เสมอ 1 นะครับ เรามาเช็คฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับ ทีมอินเตอร์ไมอามี่ในบ้านครับแข่ง 3 นัดชนะ 3 นัดได้ 7 เสีย 3 ส่วนนิวยอร์กเรดบูลนะครับไปเยือนนะครับแข่ง 3 เสมอ 0 แพ้ 0 คือแพ้ทั้ง 3 นัดโอ้โหไม่มีสักแต้มเลยนะครับสำหรับนิวยอร์กเรดบูลนะครับ เรามาเช็คสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมครับทีมอินเตอร์ไมอามี่ของประธานสุดหล่ออย่างเดวิดแบ็คแฮมถือว่าเป็นฟอร์มที่สดพอสมควรครับ เล่นในบ้านไม่แพ้ใครมา 7 นัดซ้อนแม้สภาพทีมจะมีตัวผู้เล่นที่เดี้ยงอยู่4รายแต่เป็นนักเตะที่เจ็บยาว ไม่มีส่วนร่วมกับทีมอยู่แล้วครับส่วนนักเตะที่ถือว่า คอยกระซวก ตะข่ายของผู้รักษาของประตูฝั่งตรงข้ามคือกอนซาโล อิโกอินครับ20 นัดแข่งไปแล้วยิงไปแล้ว9 ประตู และอีกอย่างหนึ่งคือนักเตะคนอื่นอย่างเช่นล็อบบี้โรบินสันที่จะลงแขนกันล่าตะข่ายให้กับ อินเตอร์ไมอามี่นะครับ ส่วนทีมนิวยอร์กเรดบูลถือว่าเป็น ทีมที่สุดขั้วสุดขีดพอสมควรครับกับผลงานกับอินเตอร์ไมอามี่ถือว่าเก็บชัยชนะได้น้อยมากนะครับแล้วก็ถือว่าแมตช์นี้นะครับยังชื่นใจครับที่ยังได้นักเตะ หัวหอกทีมชาติโปแลนด์พวกแพทริกเคเมล่าที่ยิงไปแล้ว5ประตูให้กับทีมครับพร้อมพนึกกำลังอย่างเช่นฟาบิโอและก็คริสเตียนกาเซเลสที่จะลงล่าตะข่ายให้กับทีมนิวยอร์กเรดบูลนะครับ จาก rate ที่เปิดมาเนี่ยตอนนี้ถือว่า อินเตอร์ไมอามี่ต่อครึ่งลูก ผมก็ถือว่าน่าเล่นอินเตอร์ไมอามี่นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับ5นัดของหน้าล่าสุดไม่แพ้ใครเลยสำหรับอินเตอร์ไมอามี่ แล้ว ฝั่งผู้เยือนอย่างนิวยอร์กเรดบูลก็ฟอร์มดิ่งพอสมควรเพราะเยือน11เกมไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวนอกนั้นเสมอกับแพ้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเป็นสถิติที่ถือว่าไปเยือน4นัดแพ้ทั้ง4นัด rate ที่ออกมาครึ่งลูกถือว่าไม่ต้องคิดอะไรมากอินเตอร์ไมอามี่มีแน่นอนแล้วก็คู่นี้ครับดักไปเลยครับสกอร์สูง3ลูกไม่มีปัญหาสำหรับอินเตอร์ไมอามี่กับนิวยอร์กเรดบูลต่อได้ตักสกอร์สูงได้ไม่ผิดหวังอินเตอร์ไมอามี่ประธานสุดหล่ออย่างเดวิดเบคแฮม ฟันธงฟริงมาแน่นอนนะครับอินเตอร์ไมอามี่มีเฮแน่นอนนะครับ ในท้ายสุดครับช่องเรามี3ช่องทางให้รับชมคือ Facebook YouTube Blockdit ครับ The Mustard Seed FC นะครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปของเราจนจบนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม